สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องสายน้องบสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนน้องครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเฮากับเสียมาพอกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะเฮาเสียมาเบิ่งเลขมาครบ3ตัวบนนะครับเลขนี้เลขสูตรนี้เป็นสูตร5โตนะครับเลข5โตมาครบ3ตัวบนเลยนะครับผมเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมแอดก็บ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆในช่วงบ่ายเนาะนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับผมแอดก็ลงคลิปแต่เช้าจะน้อยเพราะว่าแอดก็ได้เดินทางนะครับผมไปกับคณะนะครับผมเบิดบ้านเบิดเมียงนะครับไปกับหมู่บ้านเลยไปเบิดหมู่บ้านนะครับเนาะไปสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับผมไป คารวะท่านครูบาอาจารย์นะครับผมเนาะนะครับในช่วงเข้าพรรษานะครับเพื่อนๆรวมเดินทางกับพวกคณะครูบาอาจารย์ทั้งวัดนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับผมบ้านเฮากับเดินทางไปหลายคนนะครับผมเป็นร้อยนะครับเนาะรวมเป็นร้อยนะครับเพราะว่ารถบัส1คันเลยนะครับผมไปเมื่อวานนี้นะครับเนาะแต่ฝนตกค่ำตลอดเส้นทางเลยนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ นะครับผมเนาะก็นะครับผมฝนตกนะครับวันเบิดมือนะครับเนาะนะครับผมก็ได้เดินทางไปกับบริลงคลิปเพื่อนนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งเลขในสูตรนี้เนาะนะครับผมก็คือมาครบ3ตัวบนนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขจักหน่อยนะครับเนาะนะครับผมในตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลให้เพื่อนๆก็คือใส่หลักแสนนะครับหลักแสนเลข0นะครับหลักหมื่นเลข2นะครับหลักหน่วยบนเลข3นะครับผมแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลข0นะครับเนาะหลักร้อยครั้งที่3เลข3นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่3นะครับผมก็คือเลข5นะครับผม5 4ครั้งเลยนะครับเนาะ4 5 20ได้0นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่4 2ครั้งที่4เป็น8บวก1คงที่นะครับผมในสูตรนี้นะครับเบอร์บวกกันเลยนะครับเนาะ2บวก0ได้2บวก3เป็น5บวก0เป็น5 5บวก3เป็น8 8 0เป็น8 8บวก8เป็น6นะครับ6บวก1เป็น7นะครับ7บวก2นะครับได้9 9บวก1เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก3เป็น4 9 7 0 1 4นะครับเลขออก907นะครับเนาะไปที่3ตัวนะครับเนาะ9นะครับ0แล้วก็7นะครับเนาะไปที่3ตัวนี้เลยนะครับเนาะไปที่3ตัวนี้เลย มาครบ3ตัวเลยนะครับเนาะนะครับผมแล้วของงวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลได้6890 68903เลขออก906นะครับไปที่9นะครับเนาะ0แล้วก็6นี่นะครับเนาะมา3ตัวเลย นะครับ3ตัวบนนะครับเนาะ งวดต่อมานะครับผมได้ไปที่79014เลขออก019นะครับไปที่0 1 9นี่นะครับเนาะไปที่3ตัวนี้เลยนะครับเนาะในเลข5ตัวนี้นะครับมา3ตัวบนเลยนะครับเนาะนะครับผม แล้ววันที่งวดนี้นะครับเนาะได้ไปที่68903นะครับเลขออก903เนาะไปที่9นะครับหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยคือเลข3นะครับเนาะ903นะครับผม3ตัวเลย นะครับเปิดเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลได้ไปที่02347เลขออก272นะครับไปที่2นะครับผม7 แล้วก็2นะครับเนาะเพราะว่านะครับเลขตัวนี้นะครับเนาะมันจะมีเลขซ้ำกันคือเลขหลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมแล้วกลางวดต่อมานะครับเนาะมันก็นะครับผมประมวลผลออกมาได้ที่57892นะครับเนาะ57892กับไปที่892นะครับ8 8 7 2นะครับเนาะ นะครับ872 3ตัวเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วกลางวดต่อมานะครับเพื่อนเนาะนะครับผมแต่ประมวลผลได้ไปที่35670นะครับ35670นะครับแล้วก็เลขออก605นะครับไปที่6แล้วก็0แล้วก็5นะครับเนาะในเลขสูตรนี้นะครับ มา3ตัวเลยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนเนาะประมวลผลออกมาไล่ไปที่35670นะครับ35670โดยเลขออก530นะครับไปที่5ไปที่3แล้วก็ไปที่0นี่ครับมา3ตัวแบบนี้เลย นะครับผมนี่นะครับเนาะ530แล้วงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้ครับ13458นะครับ13458นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเดี๋ยวเราสิประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะ2งวดเนาะ2งวดนะครับพร้อมไปเบิ่งการประมวลผลใน2งวดนี้นะครับล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดแล้วก็งวดต่อไปนะครับเนาะงวดวันที่16สิงหานะครับมาเบิ่งงวดนี้นะครับเนาะเฮาใส่หลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นก็คือเลข1กับเลข6นี่ครับ1กับ6นะครับเนาะ วาง1กับวาง6นะครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนคือเลข0นะครับคือเลข0นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลข0นะครับผมแล้วกันหน่วย2นะครับ หน่วยครั้งที่2คือเลข4ครับคือเลข4ตัวนี้เนาะเลข4นะครับผมวาง4นะครับแล้วก็103นะครับ103คือเลข7นะเลข7ตัวนี้นะครับ เลข7นะครับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับแล้วก็หน่วย3 4ครั้งนะครับหน่วย3ก็คือ0นะครับ0 4ก็ได้0ได้0วาง0นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่4 2ครั้งนะครับคือเลข6นะครับ6 6เป็น2ว่าง2นะครับว่าง2ตัวนี้บวก1คงที่นะครับนะนี่นะครับงวดที่ผ่านมานี่งวดล่าสุดนะครับเนาะนะครับเท่ากับประมวลผลลองเบิ่งนะครับเนาะ1บวก6เป็น7นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก4เป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก1ได้1นะครับเนาะนี่ครับ1นะครับ1แล้วก็บวกนะครับ1แล้วก็บวก2นะครับเนาะ1บวก2นะครับ1บวก2จะได้3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8นี่นะครับเนาะได้1 3 4 5 8นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผม1 3 4 5 8นะครับบานที่นี้เลขออกไปที่4 5 3นะครับ4 5 3นะครับ4นะครับ5แล้วก็3 นี่นะครับเนาะ453นะครับเนาะไปที่ตัวนี้เลยนะครับ453 3ตัวนะครับ3ตัวบนนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้นะครับผมเดี๋ยวมันสิได้เป็นตัวไหนนะครับเฮาประมวลผลมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับตัวเก่ากัน ได้ตัวเก่ากันกับงวดที่ผ่านมา1 3 4 5 8การประมวลผลนะครับเฮาสิใส่หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับตำแหน่งที่1กับที่2เนาะ หลักแสนคือเลข2หลักหมื่นคือเลข6นะครับเนาะ2กับ6นะครับหลักแสนเลข2หลักหมื่นเลข6หน่วยบนคือเลข3นะครับหน่วยบนคือเลข3วาง3นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็หน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่2คือเลข8นะครับ8นะครับเนาะ8นี่วาง8นะครับเนาะแล้วก็ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข3ตัวนี้นะครับเลข3นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2นะครับเนาะ หลักหน่วยครั้งที่3นะครับหลักหน่วยครั้งที่3คือเลข7นะครับ7 4ครั้งนะครับ7 4 28ได้8นะครับวาง8นะครับเนาะหลัก10ครั้งที่4 2ครั้งหลัก10ได้0นะครับ0 2ก็ได้0ได้0นะครับได้0บวก1คงที่นะครับในตำแหน่งนี้นะครับบวกกันเลยนะครับเนาะถ้าบวกกันแล้วมันจะได้ตัวใดนะครับเนาะ2บวก6เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก8เป็น9นะครับ9บวก3เป็น2 2บวก8เป็น0บวก0 0ได้0นะครับ0บวก1ก็ได้1นะครับ นี่ครับ2บวก6เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 1นะครับเนาะนะครับได้ตัวเก่ากันนะครับเนาะ1 3 4 5 8ในงวดนี้นะครับ1 3 4 5 8นะครับผมถ้าได้เลขเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ1 3 4 5 8ถ้าเขาจับคู่กันนะครับจับคู่มันจะได้25คู่นะครับเนาะ นะครับ5 4 20หรือ20คู่นะครับ20คู่นะครับเพื่อนๆเนาะ20คู่ตัวนี้ นะครับผม จับคู่กันได้20คู่นะครับมาครบ2ตัวล่างนะครับเนาะมาครบ2ตัวล่าง เอ้ยมาครบ2ตัวบนไว้3ตัวบนเนาะ เริ่มหน้าเริ่มหลังเลยนะครับ มาครบ3ตัวบนนะครับเนาะในตัวนี้นะครับถ้าเราเอามาเทียบนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเราเอามาเทียบกับหลัก10หลักหน่วยของเราเป็นแนวไหนนะครับเนาะ หลัก10หลักหน่วยของเราเป็นแนวใดนะครับเพื่อนๆเนาะหลัก10กับหลักหน่วย นะครับในหลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับถ้าในหลักหน่วยนะครับเนาะถ้าในหลักหน่วยหลักหน่วยของเรานี่นะครับมันเป็นเลขคี่นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับได้เลขคี่เข้าจับเลขคี่มาเบิดเลยนะครับ1 3 5 7 9นะครับแต่ว่าตัวที่เด่นในสูตรมี3ตัวคือ1 5 9นะครับเนาะ นะครับนี่ครับ1 5 9นี่คือตัวเด่นในสูตรนะครับเนาะ นะครับผมนี่คือตัวเด่นในสูตรนะครับผมแล้วก็จับมาเลยนะครับเนาะเด่น1 3 5 9 1 3 5 7 9นี่5โตนะครับเนาะถ้า1 3 5 7 9นะครับเนาะ1 3 5 7 9นี้นะครับเพื่อนๆถ้าเอาไปเทียบใช้กับตัวนี้นะครับ มันจะมี1มี1มี3มี5นะครับ 1 3 5เนี่ยมี3ตัวนะครับ1 3 5นะครับเนาะมันจะเป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับมันเป็นเลขคี่ก็คือ1 3 5นะครับเพื่อนๆถ้าเอา1 3 5นะครับในเลขคู่ตัวนี้ในเลขคู่คี่ตัวนี้ในหลักหน่วยนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแน่นอนนะครับเนาะก็คือในหลักหน่วยนี้จะแน่นอนถ้าเขาจับนะครับเนาะเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ เอาไว้หลักหน่วยนะครับเนาะเอาไว้หลักหน่วยถ้าเอาไว้หลักหน่วยนะครับถ้าจับคู่แล้วมันสิได้15คู่นะครับจะได้15คู่ในวิธีการจับนะครับเพื่อนๆเนาะในวิธีการจับเลขนะครับผมเราจะจับให้ชัดเจนแต่ละตัวนะครับเนาะเราสิจับ ในตัวนี้นะครับมาครบ นะครับผมเดี๋ยวเราได้เขียนตัวนี้ก่อนนะครับกระดาษมันทะลุเนาะเพราะวานเป็นอย่างที่ มันถึกน้ำนะครับเนาะน้ำฝนนะครับน้ำฝนผาใสนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเขียนหนาที่มันบ่เปิดนะครับนี่นะครับมันถือฝนแล้วมันทะลุเลยนะครับเนาะนะครับ ถ้าเราจับนะครับ เพื่อนๆถ้าเลขตัวนี้นะครับเนาะนี่คือมาครบ3ตัวบนนะครับเนาะ5ตัวนี้นะครับ1 3 4 5 8นี้ถ้าเลขตัวนี้นะครับมันเป็นเลขมาครบ3ตัวบนถ้าเลขตัวที่เขาออกมาเทียบนะครับมันเป็นเลขคี่นะครับในหลักหน่วยในหลักหน่วยเป็นเลขคี่เลขคี่จะมีอยู่3ตัวนะครับผมก็คือ1 3 5นะครับ1 3 5นี่นะครับเนาะถ้า1 3 5เราก็จะจับตั้งแต่เลข1นะครับ เราจะจับเลข1เป็นหลักหน่วยนะครับเนาะเราจะจับเลข1เป็นหลักหน่วยเราก็จะจับแบบนี้นะครับเนาะ3 1 4 1 5 1 8 1นะครับเราจะจับแบบนี้นะครับเนาะคือเอาเลขตัวที่มันเป็นเลขคี่นี้ไว้หลักหน่วยนะครับเนาะเอาไว้หลักหน่วยคือในเลขคี่ตัวนี้ในหลักหน่วยตัวนี้มันเดินดีนะครับเนาะเดินดียังไม่สะดุดเลยนะครับคู่เป็นคู่คี่เป็นคี่นะครับเนาะนะครับผมแต่ว่าตัวเด่นในสูตรจะมี นะครับ159นะครับเนาะตัวเด่นในสูตร159ถ้า159นะครับมันจะติด1กับ5เนี่ยครับติด1กับ5แต่เขาสิจับเต็มสูตรนะครับจับเต็มสูตรนะครับเนาะก็คือ เราจะจับไปที่นะครับผมในคู่แรกนะครับเนาะก็คือเอาหลัก คี่เอาเลขคี่ไว้หลักหน่วยนะครับเนาะ ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็สิเป็นนะครับ3 1นะครับในสูตรของเขานะครับ3 1แล้วก็4 1นะครับผม แล้วก็5 1แล้วก็8 1นี่นะครับเนาะ นี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้แล้วต่อมานะครับเนาะก็จะเป็น1นะครับเนาะ3นะครับผม แล้วก็4 3นะครับเนาะ แล้วก็5 3นะครับผมแล้วก็8 3นะครับเนาะ นี่นะครับผมถ้าจับแบบนี้นะครับเนาะคือเอาตัวหลักที่เป็นเลขคี่ไว้หลักหน่วยทั้งหมดเลยมันมีอยู่3ตัว1 2 3นะครับแล้ววันต่อไปหลักหน่วยอยู่เลข5เป็นหลักหน่วยเลข5เป็นหลักหน่วยก็จะเป็น15นะครับ1นะครับผม5นะครับแล้วก็3 5นะครับผมแล้วก็4 5แล้วก็8 5 1 2 3นะครับ1 2 3 4 12คู่นะครับ12คู่นะครับเพราะว่าเขาจับหลักนะครับเราจับหลักตัวเดียวให้มั่นก็คือหลักหน่วยนะครับจับหลักหน่วยให้มั่นนะครับเนาะหลักหน่วยของเขามั่นคือ1 3 5นะครับแต่ว่า1 3 5นี่สามารถที่จะมาคู่กันได้เพราะฉะนั้นเอา1 3 5ไปไว้หลักหน่วยเอาทั้งหมดนี่มาจับเป็นหลัก10ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเอาเลข1 3 5นี่ไว้ในหลักหน่วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับ1นี่แถว1นี่แถว3นี่แถว5นะครับหลักหน่วยก็คือ1นะครับ1ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็3นะครับ3แล้วก็5นี่นะครับเนาะ นี่นะครับคือหลักหน่วยเป็นเลขคี่ในสูตรนี้นะครับเดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีแล้วก็เข้ากับเลขเด่นของเราด้วยนะครับเพื่อนๆเลขมันเข้ากันนะครับเนาะเลขมันเข้ากันนะครับเพื่อนๆเราพยายามที่จะจับให้มันได้ คู่ที่เป็นโฟกัสที่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันสิเป็นคู่ใดนั่นเองแต่ว่าเลขตอนนี้มันเริ่มจะเข้ากันแล้วนะครับเนาะ มันจะเข้ากันแล้วคือหมายความว่ามาแน่ๆคือมันเป็นเลขที่มันตรงกับเลข10หลัก10หลักหน่วยของเราด้วยแล้วเลขตัวนี้นะครับเนาะมันก็ไปเข้ากับเลข หลายๆสูตรก็คือมันมีอีกสูตรเด็ดของเราอีกสูตรหนึ่งก็คือนะครับเดี๋ยวห้องสีนำเสนอให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปก็คือวิ่งบนล่างตัวเดียว2สูตรสูตรละ2ตัว สูตรละ2ตัวจับมาใส่กันปุ๊บนี่มันจะชนกันเพียงตัวเดียว นะครับผมเดี๋ยวห้องสีนำเสนอให้เพื่อนๆในคลิปต่อไป นะครับมันจะชนกันตัวไหนถ้ามันชนกันตัวไหนตัวนั้นมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ แต่ว่ามันจะไปบนล่างนั่นเองครับเพื่อนๆในสูตรต่อไปเข้าในนำเสนอให้เพื่อนๆมา3งวดแล้วเด้3งวดแล้วนะครับเลขที่ว่านี้นะครับเลขอันที่ว่ามันชนกันแต่ว่า ไม่ใช่วิ่งบนล่างสูตรตัวเดียว2สูตรไม่ใช่เด้ตัวนี้เป็นเลขสูตรละ2ตัวนะครับแล้วก็เอามาเทียบใส่กันมันชนกันตัวไหนตัวนั้นมาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่บนก็ล่างมาแน่ๆเฮ้านำเสนอเพื่อนๆ3งวดมันเดินมาทั้งหมด10งวดเฮ้านำเสนอเพื่อนๆ3งวดแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเรายังไม่จับเป็นทางการเพราะว่าเราดูท่าทีของตัวเลขอยู่ว่าจะมาจริงๆหรือไม่แล้วมันก็มาจริงๆนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราสินำเสนอเพื่อนๆนะครับแล้วมันจะชนตัวไหนอยู่ในตัวนี้มันจะชนตัวไหนนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมานำเสนอเพื่อนๆนะครับในคลิปต่อไปว่าเลขนะครับชนตัวเดียวชนแล้วมานี่นะครับไม่บนก็ล่างนี่นะครับเนาะมันจะชนไปที่ตัวใดใน5ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขชุดนี้แล้วถ้ามันเป็นตัวนี้ในเลข หลักสิบของเรานั้นนะครับหลักสิบของเรานั้นมันจะมีอยู่นะครับเนาะในหลักสิบนะครับมันจะมีอยู่นะครับผมมันจะมี3 4 8นี่คือหลักสิบนะครับเนาะอันนี้หลักหน่วยนะครับมันจะมี1 3 5นะครับเนาะ1 3 5คือหลักหน่วย นะครับเพื่อนๆนี่คือหลักสิบของเขานะครับมุนเอเล่อยู่นี่เนาะนะครับเพราะว่ามันเยิ่มใส่กันนะครับมันถือฝนนะครับเนาะฝนผาใส่มันเลยเยิ่มไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับเพื่อนๆเนาะเชื่อมต่อกันไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆหมุนเอเล่ปานไก่เตะไม่ไงเพื่อนๆเนาะปาดเจ้ามันก็จังไล่กาจาปานกับแจ้แต่ว่าสั่นบัวไอ้บัวจะไล่แล้วนะครับมันตั้งแต่แอดกระปวดหัวเนี่ยมันซึมใส่กันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังมันเป็นอันเดียวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะบานที่นี่นะครับเนาะในตัวนี้นะครับนี่คือหลักสิบเราจับมา5ตัวคือ3 4 6 8 0นะครับ3 4 6 8 0นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆในหลักสิบก็คือตัวนี้นะครับหลักสิบเราเขียนไปทางนี้เนาะหลักสิบนะครับหลักสิบบนของเรา3 4 6 8 0อยู่นี่ไม่มี0นะครับไม่มี0นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่คือหลักสิบนะครับอันนี้หลักสิบเลย หลักสิบบน5ตัวนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยไปที่เลขคี่เลย1 3 5 7 9อยู่นี่นะครับผมในอยู่นี่มันไม่มีเลข9นะครับไม่มีเลข9นะครับผมนะครับเลข7ก็ไม่มีมี3ตัวคือ1 3 5จังจัง1นะครับ1 3แล้วก็5มี3ตัวนี่นะครับ ในอยู่ในนี้นะครับเนาะอยู่ในนี้มีตัวใดนะมี3นะครับมี3มี4มี6มี8มี3มี4มี8นี่ครับเนาะมี3มี4แล้วก็มี8นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ3 4 8 1 3 5นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเลขอยู่นี้นะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับ3ตัวนี้นะครับถ้าจับแล้วมันก็จะเป็น3 1 3 3 1 3 3 3 5นะครับ3 1นะครับ3 3 3 5ก็จะเป็น3 1นะครับ3 1นะครับ แล้วก็จะเป็น3 5 3 3ไม่มี3 5ไม่มี3 1 3 3 3 5นะครับ3 3ไม่มีมีแต่3 5นะครับแล้วก็4 1 4 3 4 5 4 1 4 3แล้วก็4 5นี่นะครับ แล้วก็8 1 8 3 8 5 8 1นะครับ8 3 8 5นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะถ้าเราจับนะครับเนาะแยกออกจากตัวนี้อันนี้มาครบ3ตัวบนหมดเลยนี่ หลักร้อยก็มีอยู่ในนี้นะครับเนาะหลักร้อยก็มีแต่ไม่รู้เป็นตัวใดนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับถ้าจับคู่ออกมาแล้วมันจะได้เป็นตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับได้เป็นตัวนี้นะครับตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนหลัก10 3ตัวหลักหน่วย3ตัวจับแล้วใน1 2 3 4 5 6 7 8คู่ ได้8คู่นะครับเพื่อนๆเนาะได้8คู่นี่คือมาครบ3ตัวบนเลยนะครับเนาะมาครบ3ตัวบนนะครับเนาะในตัวนี้แยกหลัก10หลักหน่วยแล้วจะได้เป็นดังนี้นะครับหลัก10ไปที่3 4 8หลักหน่วยไปที่1 3 5นี่นะครับเพื่อนๆถ้าจับคู่กันตัวนี้จะได้20คู่นะครับ จะได้20คู่ นะครับผมจับบินกันทั้งหมดได้20คู่เดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเราจังมาจับเลขเด่นอยู่นี่นะครับเลขเด่นโดยสูตรเด็ดของเรานี้นะครับเนาะ2สูตรชนสูตรละ2ตัวชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับผมไม่บนก็ล่างแต่มันจะชนเลขบนหรือไม่นะครับเนาะถ้าชนเลขบนบนตึ้มมาเลยนะครับเพื่อนเนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเรานำเสนอให้เพื่อนๆมา3หมวดแล้วนะครับผมสำหรับเลขตัวนี้นะครับเนาะ2สูตรชนได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆบนล่างนะครับเนาะแต่ถ้าไปเทียบใช้เลขล่างถ้ามันชนล่างมันก็มาล่างถ้าไปเทียบเลขบนชนบนมันก็มาบนนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเป็นเสียไว้เพียงสำนี้ล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ในมีแห่งแก้มแต่งตองบนสุขคนในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจึงจะไม่ยองกันอีกนะครับเนาะเราจะไม่ยองกันอีกนะครับเนาะ นะครับผมเอาให้ เสด็จญาติเลยนะครับเนาะเอาให้งวดนี้เอาให้อยู่นะครับเนาะเอาให้อยู่นะครับ3ตัวบนตรงนะครับเนาะชุดเดียวไปเลยนะครับเพื่อนๆชุดเดียวไปเลยงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็วิ่งนะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆเนาะวางเลยนะครับเนาะได้เลขวิ่งตัวใดเราก็วางเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมเดี๋ยวเราสิให้เลขวิ่งบนตัวเดียวให้เพื่อนๆนำพร้อมนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเข้าจังหวะกันต่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยนะครับผมเนาะอยู่ดีไม่แห้งแก้มในออกตองกบสุขทุกคนสวัสดีครับ